กราบ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับแฟนช่องเบิกทรัพย์พารวย Channel นะคะเนาะ ค่ะสาธุบุญทุกท่านเนาะค่ะเมื่อคืนเล่าวแตกเก้าสองสอง จุดธูปแต่หกสองสองได้กลับหัวให้เป็นเก้าสองสอง เล่าวแตกสามตัวนะคะเมื่อคืน ค่ะจังใดค่ะขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี เนาะค่ะ บาดนี้พ่อเพิ่นได้แล้วเพิ่นก็อยากได้ฮานอยว่าซั่นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะเนาะ กะสิเป็นตัวใดกะมาฟังพร้อมๆกันนะคะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ทางช่องเบิกทรัพย์พารวยเนาะค่ะเบิกทรัพย์พารวยค่ะสิลงส่วนมากก็จะเป็นเน้นเลขของเบิกทรัพย์นะคะเนาะ กะก่อนอื่นพ่อแม่พี่น้องกะขอพรปู่ย่าสก่อนเนาะค่ะ กะฮานอยวันนี้รอบเย็นเนาะค่ะสอบกับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ มีสองห้าสามศูนย์นะคะจับผู้เล่นเอาก็เป็น สามตัวกันนะสองห้าสาม สามตัวกับห้าสามศูนย์สองตัวก็จะเป็นสองห้า ห้าสามสามศูนย์สองสาม สองศูนย์นะคะสำหรับฮานอยวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก พิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะ ชอบจังตามว่ามักกะพานเด้อค่ะสำหรับแนวทางก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะ ค่ะแคปไว้จดไว้ค่ะเมื่อแลงค่ะ ขอให้ยินข่าวดีสู่ผู้สุคนเนาะค่ะก่อนอื่นก็ขอบารมีปู่ย่า ดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภผู้ใดศรัทธาก็ให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะเนาะ ให้มีปาฏิหาริย์เกิดคือจั่งเบิกทรัพย์นี่ล่ะ ค่ะผู้ใดมีโชคมีลาภก็ ให้รวยๆปังๆเฮงๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สายบุญขึ้นผลไม้ให้ปู่ย่านะคะบายสีธูปเทียนดอกไม้เนาะค่ะ อนุโมทนาสาธุทุกสุขคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับความฝันกับฝันแล้วเนาะค่ะฝันว่า คนมาบ้านเต็มหนึ่งงวดนี่พระมาบ้านแล้วก็พาโยมมา หลายหลายเนาะค่ะฝันจังสี่มักออกทะเบียนบ้านเด้แต่เก่า ทะเบียนบ้านตัวใดอันนี้ก็สิขอเป็นรัฐบาลไทย ทะเบียนบ้านก็จะเป็นหนึ่งสี่เก้าเนาะค่ะ รัฐบาลไทยนะคะแต่ว่ามื้อนี้ก็ เอากับข้าวรายวันไปก่อนเพราะว่าฝันว่าปู่มาบอกว่าให้ใจเย็นๆเลขใหญ่ปู่ว่าท่านให้มา ตอนนี้ปู่ให้รายวันไปก่อนให้กินไปซุมื้อซะก่อนเนาะค่ะเพิ่นว่า ก็เข้าตลอดห้าน้อยเล่าวเข้าทุกมื้อนะคะ มาหลุดมื้อเดียวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มื้อแลงก็เป็นห้าน้อย มัดรวมไปทุกหน่อยจะไปลาว รายวันก็ได้เนาะค่ะเลขลาวก็หลายอยู่เด้หลายหม่องหลายบ่อนแล้วแต่เฮา ถนัดเนาะค่ะ มากับสองห้าค่ะวงกลมด้วยตัวมักเนาะค่ะสองห้าสามศูนย์นะคะใครจะไปลาวก็สองห้าสามศูนย์ค่ะ เอาแนวทางมีความเสี่ยงจังใดกะซื้อด้วยความระมัดระวังนะคะ ได้นี่ก็ขอบารมีปู่ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณครูบาอาจารย์คุ้มครองดูแลให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเด้อ